ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้พากันประกอบพิธี เป็นบุญเป็นกุศล ได้เป็นผู้ชำระกายวาจาใจด้วยการรักษาศีล ถวายข้าวของอันเป็น ของ จำเป็นอันเป็นเครื่องทำให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลและอุทิศผลบุญไปยังบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลาย ผู้ใดปรารถนาจะพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ด้วยว่ามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น <coughs> ได้ตกอยู่อำนาจแห่งความมืดบอด อำนาจแห่งกิเลส อำนาจแห่งความ <coughs> ปรารถนาตัณหาทั้งหลายทั้งปวงที่ครอบงำในจิตใจ ดังนั้นก็จึงเป็นที่มาของความวุ่นวาย และก็เป็นที่มาของเวรกรรมที่จะติดตามตัวมา บัดนี้หากเราเป็นผู้ที่ไม่ได้มีสติไม่มีปัญญา ก็เหมือนกับคนที่เป็นโรคเป็น <coughs> ภัยใดๆแล้วก็ไม่เคยรู้สาเหตุไม่รู้ที่มาที่ไป คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคงจะเกิดขึ้นโดยลำพัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราคงจะเป็นเหตุบังเอิญ คงจะเป็นเรื่องที่ มีใครกลั่นแกล้งรังแก หรือจะเป็นเรื่องของธรรมชาติที่จะต้องเบียดเบียนหลายสิ่งหลายอย่างนั้น เป็นเรื่องที่เราถ้าพิจารณาวิเคราะห์เจาะลึกลงไปเราก็จะเห็นความเป็นจริง ว่าเราเองนั้นที่เป็นผู้ที่อ่อนแอและเป็นผู้ที่ขาดสติไม่ได้พิจารณาไม่เคยเห็นขบวนการ ของการพัฒนาของกองกิเลสหลายคนนั้นไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงมีความทะยานอยากมีความมากในความปรารถนาหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตโดยที่เห็นว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นความจำเป็นสิ่งต่างๆนั้นเป็นของที่เราควรจะได้เป็นของที่เราควรจะต้องหามาขวนขวาย โดยขาดความรู้อันน้อยนิดโดยขาดความไม่เข้าใจในที่สุดก็จึงกลายเป็นความเล่าร้อนในชีวิตเล่าร้อนในจิตใจและเป็นการสร้างเวรสร้างกรรม หากเราเป็นผู้อยู่กับความเป็นจริงในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะมีขบวนการที่เกิดขึ้นในบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่คำว่ามีความทะยานอยากก็มีมูลมีเหตุกิเลสทั้งหลายก็เกิดขึ้นจากความทะยานอยาก ทะยานอยากก็เลยกลายเป็นความให้เราจะต้องเป็นผู้ดิ้นรนแสวงหาเพราะความอยากเกิดขึ้นแล้วจิตใจความรู้สึกสติและมันสมองทั้งหลายก็จะมุ่งหน้าหาหนทางที่จะแสวงหามาให้ได้เพราะเรามีความอยากแล้วนั่นก็แปลว่า มนุษย์มีขบวนการของการพัฒนากิเลสให้ฝังแน่นฝังลึกรวมกระทั่งถึงให้เป็นอุปนิสัยเป็นเรื่องของความจำเป็นเป็นเรื่องของการที่เราจะเป็นผู้สะสม พฤติกรรมออกมาในแนวทางของความทะยานอยากไม่จบไม่สิ้นเมื่อทะยานอยากเราก็จึงอยากเป็นผู้ได้มีลาภอยากได้เป็นผู้ได้รับความสมความปรารถนาในสิ่งที่เราทะยานอยากมานี่ก็เป็นเรื่องที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงอยากได้โชคอยากได้ลาภอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดคิดและในสิ่งที่ตัวเองนั้นเห็นว่ามีความจำเป็นเมื่อความ ปรารถนาเกิดขึ้นลาภทั้งหลายทั้งปวงก็จะมาด้วยการที่อาจจะเป็นเรื่องของกุศลหรืออกุศลแต่โดยรวมแล้วก็จะเป็นเรื่องของจิตใจที่เศร้าหมองขุ่นมัวที่มีความอยากจึงมีการคุ้นคิดวิคิดวิเคราะห์วิจัยเพราะเมื่อมนุษย์อยากได้แล้วก็จะหาหนทางจะเป็นเหมือนกับพวกโจรทั้งหลายทั้งปวง อยากจะปล้นอยากจะเข้าไปแย่งชิงข้าวของใดๆก็จะไม่ทำโดยที่ขาดการที่ไตร่ตรองหรือขาดการวางแผนเขาก็จะคิดเขาก็จะวางแผนเขาจะเป็นคนที่ดูสถานการณ์คอยสำรวจตรวจตาคอยที่จะหาเวลาช่องทางอันเหมาะสมเพื่อที่จะได้ทำให้เกิดความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนามนุษย์ก็จึงคุ้นคิดในทางคุ้นคิดเน้นแทนที่จะเป็นการปล่อยวางกับคุ้นคิดกับหมกมุ่นอยู่กับการที่จะหามาให้ได้นั่นก็แปลว่าอาวิชชาและกิเลสนั้นมีอิทธิพลทำให้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่สามารถจะปล่อยจะวางได้เมื่อคุ้นคิดแล้วก็มีความทะยานอยากปรารถนาไม่จบไม่สิ้น เมื่อมีการวิเคราะห์วิจัยคุ้นคิดแล้วก็จึงเกิดความกำหนัดเกิดความพอใจ ว่าสิ่งที่เราได้คุ้นคิดสิ่งที่เราได้หมกมุ่นอยู่นั้นเป็นความพอใจที่เราจะต้องทำเป็นความพอใจที่เราจะต้องได้มาเป็นความพอใจที่เราจะต้องเป็นเจ้าของ ทั้งทางหลายสิ่งหลายอย่างบางเรื่องบางราวไม่เหมาะสมไม่ใช่เป็นของของเราและไม่เรื่องที่ไม่ถูกกฎหมายไม่เรื่องถูกศีลธรรมแต่เราเห็นว่าเราได้ลงทุนในการคิดในการพิจารณาไปมากแล้วของสิ่งต่างๆเหล่านั้นควรจะเป็นของเราควรจะ เป็นจิตของเราเพราะเราได้ลงทุนคุ้นคิดแล้วนั่นก็คือพวกโจรทั้งหลายทั้งปวง หรือคนที่ทำผิดศีลผิดธรรมไม่ว่าจะเป็นการผิดศีลในข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าพวกนี้นั้นก็จะถือว่าเมื่อได้คิดแล้วสิ่งที่คิดนั้นจะต้องเป็นสมบัติของตนบางคนในเรื่องของความรักคิดอยากจะได้ผู้หญิงคนนั้นคนนี้คิดอยากจะได้ชายคนนั้นคนนี้เมื่อคิดแล้วก็มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมีความพอใจมีความรู้สึกว่าเราได้ลงทุนไปแล้วควรจะต้องเป็นของของเราเพราะเราได้เสียเวลาคิดแล้วนั่นคือขบวนการของความทะยานอยากของกิเลสที่มีการพัฒนาจึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นจึงเข้าไปปลูกฝังในจิตใจ ทำให้ขาดสติทำให้ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดมันไม่ได้เป็นของของเรา มันไม่ควรจะทำ ไม่ควรจะมี ไม่ควรที่จะไปเกี่ยวข้อง แต่มนุษย์ก็จะเข้าข้างตัวเอง เมื่อเราทำอะไรเกี่ยวข้องกับอะไรแล้ว เราจะกลายเป็นผู้เข้าไปยึดมั่นถือมั่น เข้าไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความพอใจความกำหนัดก็จึงเกิดขึ้น เมื่อความกำหนัดความพอใจเกิดขึ้น ก็จึงเกิดการฝังใจฝังเอาเป็นเอาตาย บางคนนั้น ไปเข้าข้างตัวเองฝังว่าเรานั้นจะต้องเป็นเจ้าของใครจะมายื้อแย่งใครจะมาเปลี่ยนแปลงใครจะมาแย่งชิงหรือใครจะมาขัดขวางก็จะถือว่าทำร้ายทำลายความสุขของเราเราก็จะโกรธเราก็จะแค้นเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่พอใจเป็นคนที่ฉุนเฉียวพร้อมที่จะเข่นฆ่าพร้อมที่จะทำร้ายทำลายเพราะความฝังใจที่เกิดขึ้นในจิตใจของบรรดามนุษย์เมื่อมีความฝังใจแล้วก็จึงเกิดความหวงแหนหวงแหนนี่ก็เป็นแสดงตัวแสดงตนแสดงวาจาความคิดออกมาแม้กระทั่งบางสิ่งบางอย่างเราเองก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเช่นถ้าไปชอบใครรักใครโดยที่เจ้าตัวเขายังไม่รู้เราก็จะถือว่าเราเป็นเจ้าของใครจะมาพูดใครจะมาเกี่ยวข้องใครจะมาเป็นผู้แย่งชิงใครจะมาเป็นผู้เสนอใครจะมาเป็นผู้ที่ <coughs> ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็จะกลายเป็นคนหวงคนแหนคนที่จะเป็นคอยกีดกันนั่นก็แปลว่าการพัฒนาการของความทะยานอยากนั้นไม่ได้หยุดเพียงแค่เราอยากจะหาอย่างเดียวมันพัฒนาไปสู่การหวงแหนในที่สุดเมื่อมีการหวงแหนเกิดขึ้นเราก็จึงเกิดความตระหนี่ถี่เหนียวไม่ยอมแบ่งปันให้ใครไม่ยอมที่จะ เสียสละอะไรให้ผู้ใดนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอกุศลจิตเป็นขบวนการของคนที่ทำผิดทำชั่วทำบาปไม่รู้ว่ามันพัฒนาการมาอย่างไรแต่นี่คือขบวนการในการพัฒนาเมื่อมีการหวงแหนแล้วจึงมีความตระหนี่ถี่เหนียวไม่เป็นผู้เห็นใจคนใดคนหนึ่งไม่เป็นผู้เสียสละอะไรให้ใครจะต้องเป็นข้าวของจะต้องเป็นของของเราเองเราจะต้องเป็นผู้ควบคุมดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็คือความตระหนี่เกิดขึ้นความฝังใจทำให้เกิดความหวงแหนความหวงแหนทำให้เกิดความตระหนี่ถี่เหนียวในที่สุดเราก็จึงกลายเป็นคนแสดงตัวแสดงตนเป็นคนปกป้องอารักขาเป็นคนกีดกันทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็เป็นขบวนการของคนที่เข้าข้างตัวเองคิดเพ้อคิด ฟุ้งในที่สุดก็จึงกลายเป็นการแสดงออกพยายามที่จะแสดงตัวแสดงตนว่าเป็นผู้ปกปักรักษาเป็นผู้คุ้มครองอารักขาในที่สุดก็จึงเป็นผู้ที่ไม่ยินยอมให้ใครที่มาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราใกล้ชิดสิ่งที่เราได้ไปผูกพันแล้วใจก็ตามที่มาแสดงอาการเราก็จึงกล้าที่จะใช้อาวุธกล้าที่จะใช้วาจากล้าที่จะใช้กำลังที่จะทำร้ายทำลายกันที่จะเข่นฆ่ากันที่จะทำให้เกิดความล้มตายเสียหาย นั่นก็เป็นเรื่องของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีการลบลาฆ่าฟันกัน ทั้งๆที่ผืนดินหรือแม้แต่ทรัพยากรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เป็นของเขาไม่ได้เป็นของใครเปรียบดังบรรดาประเทศมหาอำนาจทั้งหลายทั้งปวงในอดีตที่ต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนก็ควรจะอยู่ในพื้นที่ของตนเองแต่ด้วยความโลภด้วยความปรารถนาด้วยกิเลสด้วยความทะยานอยากก็จึงกลายเป็นคนเสาะแสวงหาพื้นที่ทรัพยากรของผู้อื่นเมื่อเห็นแล้วว่าที่นี้เป็นที่ที่ทำให้เกิดความผาสุกมีทรัพยากรมีอาหารการกินมีผู้คนมีสิ่งต่างๆที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้เกิดความ <coughs> ผาสุกได้โดยที่ไม่คิดว่าเขาเป็นเจ้าของเขาอยู่ของเขาเขาครอบครองของเขามาเขาอยู่ด้วยความชอบธรรมของเราก็มีที่ดินที่บ้านเรือนของเราก็มีแต่เราไม่ชอบเรารู้สึกไม่พอใจก็จึงเกิดการคิดโกงคิดร้ายคิดทำลายก็ คิดให้เกิดการเข่นฆ่ากันสร้างอาวุธสร้างอุปกรณ์ต่างๆเพื่อจะมายื้อแย่งเพื่อจะมาเข่นฆ่ากันความโหดร้ายของมนุษย์ที่เกิดขึ้นจากการแย่งชิงและถึงขนาดฆ่ากันตายทั้งๆที่ไม่ต้องฆ่าก็ตายอยู่แล้วแต่ด้วยความเห็นแก่ตัวก็จึงทำให้เกิดเป็นสงครามจึงทำให้เกิดการยื้อแย่งเมื่อแสวงหาก็จึงอยากจะได้ลาภเมื่อได้ลาภแล้วก็จะต้องวางแผนที่จะต้องควบคุมพิเคราะห์วิจารณาจะต้องเป็นผู้ที่ใช้ <coughs> เล่ห์เกียร์ <coughs> เล่ห์กลมนต์พุทธ อุบายต่างๆเพื่อที่จะได้ให้เป็นผู้ที่สามารถที่จะควบคุมครอบครองได้ทั้งชอบธรรมและไม่ชอบธรรมบรรดามนุษย์ที่มีกิเลสทั้งหลายทั้งปวงทะยานอยากจะเป็นผู้เบียดเบียนเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายในที่สุดก็จะเกิดความฝังใจเกิดความกำหนัดเกิดความพอใจเมื่อเราไปยึดที่ดินที่บ้านเรือนของคนอื่นเข้าแล้วก็ฝังใจว่านั่นเราเป็นเจ้าของจะฝังใจว่าเรานี่เป็นผู้ครอบครองเหมือนบรรดาประเทศมหาอำนาจทั้งหลายทั้งๆที่ตัวเองก็อยู่คนละทวีปตัวเองก็อยู่คนละภูมิภาคคนอยู่กันคนละพื้นดิน <coughs> แต่ในที่สุดก็มาใช้อิทธิพลใช้กำลังใช้อาวุธที่จะไปครอบครองในที่สุดก็จึงกลายเป็นแสดงตัวแสดงตนประกาศว่านี่คือดินแดนของฉันทั้งๆที่พฤติกรรมและก็วัฒนธรรมประเพณีการเป็นอยู่ภาษาก็คนละเป็นคนละอย่างคนละ <coughs> แนวแต่ก็ยังใช้ความอยากความทะยานอยากความเห็นแก่ตัวเพื่อที่จะครอบครองเหมือนกับบรรดาประเทศมหาอำนาจที่แม้จะพูดภาษา <coughs> ลาวไม่เป็นแม้จะพูดภาษากัมพูชาไม่เป็นพูดภาษาพม่าไม่เป็นพูดภาษาอินเดียไม่เป็นแต่ก็ถือว่า เรานั้นไปตีเขาไปทำร้ายเขาไปครอบครองเขาเราก็จึงกลายเป็นเจ้าของประเทศเขานั่นคือความโหดร้ายของบรรดามนุษย์ที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นมีความทะยานอยากอันเกิดจากกิเลสเมื่อมีความหวงแหนแล้วก็จึงกลายเป็นหาผลประโยชน์ใส่ตัวอารักขาต้องใช้วิธีการต่างๆที่จะควบคุมบรรดาผู้คนในพื้นที่เพื่อให้อยู่ในฐานะที่เป็นทาสจะต้องยอมรับจะต้องเป็นผู้คอยรับใช้คอยที่จะส่งเสริมสนับสนุนกลายเป็นผู้ที่จะต้องหาผลประโยชน์ให้กับบรรดาผู้โหดร้ายทั้งหลายทั้งปวงเมื่อไม่ใครเมื่อมีใครก็ตามขัดขืนไม่ยอมสนใจไม่ยอมที่จะทำตามก็จึงใช้อาวุธเข้าเข่นฆ่าเข้าทำร้ายทำลายกันนั่นการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งก็จึงเกิดขึ้นในที่สุดเขาทั้งหลายทั้งปวงก็จึงกล้าที่จะพูดผิดกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่ยุติธรรมกล้าที่จะทำในสิ่งที่ <coughs> ไม่ถูกต้องไม่มีเหตุไม่มีผลเพียงเพราะตนเองปรารถนาบาปทั้งหลายก็จึงตามมาบรรดาประเทศทั้งหลายที่เบียดเบียนชาวโลกและหรือคนทั้งหลายทั้งปวงที่เบียดเบียนคนอื่นในบั้นปลายชีวิตก็จะเข้าสู่ความตกต่ำจะเข้าถึงภัยพิบัติจะเข้าถึงอันตรายจะเข้าถึงความเสียหายไม่ว่าจะเป็นความยากจนสภาพจิตก็เป็นสภาพจิตแห่ง <coughs> อกุศลเป็นสภาพจิตของคนที่ไม่มีคุณธรรมบรรดาผีปีศาจทั้งหลายทั้งปวงก็จึงเข้าครอบงำจะได้เห็นว่าบรรดาผู้คนที่ไม่ได้เคยเข้าอยู่ใน เส้นทางหรือแนวทางแห่งความเมตตาแห่งความอภัยแห่งการรู้สึกแห่งความสันโดษบุคคลพวกนี้ในที่สุดแล้วก็จะเห็นวิบากกรรมนั้นจะแก่เร็วจะกลายเป็นคนเจ็บปวดจะกลายเป็นคนไม่มีความสุขในยามแก่ในยามเฒ่าจะเป็นคนที่เร่าร้อนจะกลายเป็นคนที่ในที่สุดก็จะยากจนเป็นผู้ที่สติฟั่นเฟือนวิญญาณร้ายก็จะเข้าสิงเมื่อเราได้พิจารณาในอดีตเราก็รู้สึกว่าบรรดาประเทศที่เจริญแล้วช่างน่าอยู่ช่างน่า <coughs> ปรารถนาแต่ในที่สุดเขาไม่ได้เจริญในเรื่องของจิตใจไม่ได้เจริญในเรื่องของคุณธรรมเขาเจริญในเรื่องของวัตถุในที่สุด คุณธรรมศีลธรรมก็ไม่มีคนทั้งหลายทั้งปวงก็จึงผิดศีลผิดธรรมกันตลอดเวลาทุกคนจนกลายเป็นมาตรฐานจนกลายเป็นปกติมันก็ไม่ต่างอะไรกับบรรดาพวกสัตว์เดรัจฉานที่ไม่เคยคิดถึงคุณงามความดีไม่เคยคิดจะเมตตาไม่เคยคิดที่จะแบ่งปันนี่ก็เป็นที่มาของกิเลสที่ทายานอยากไม่ต่างกันกับเราทั้งหลายทั้งปวงที่แม้จะอยู่ในประเทศแม้จะอยู่ใน <coughs> ภูมิภาคนี้หรืออยู่ในศาสนานี้หากเป็นผู้ไม่รู้เป็นผู้ไม่เข้าใจเป็นผู้ไม่ได้ใช้สติปัญญาไตร่ตรองเราก็จะอยู่ในฐานะเดียวกันเพียงแต่กิเลสความต้องการของเราอาจจะไม่ได้มากมายแต่ก็เป็นกิเลสที่ไม่มี <coughs> ความถูกต้องไม่มีความยุติธรรมมีความแสวงหาก็สอดส่องอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะได้มาเพื่อจะได้หามาเพื่อจะได้เกิดลาภเกิดเป็นโชคเป็นลาภเกิดเป็นของที่ ทำให้เราเกิดความผาสุกและเราก็จึงกลายเป็นคนหลายคนนั้นอยากจะได้ลาภโดยที่ไม่ยอมที่จะทำมาหากินไม่ยอมที่จะใช้ความถูกต้องใช้แรงงานใช้ความรู้ความสามารถใช้ความ <coughs> ยุติธรรมรวมกระทั่งถึงใช้ความอดกลั้นอดทนเอาแต่ใช้วิธีการที่จะหาเงินหาทองด้วยการพนันด้วยการเสี่ยงทายด้วยการหลอกล่อด้วยการคดโกงในที่สุดบุคคลประเภทนี้ก็จึงเป็นผู้ที่ฝังใจพอใจอยู่กับการทำผิดทำบาปจะทำดีทำถูกต้องทำไม่ได้เพราะไม่สบายและไม่เป็นผู้ที่ <coughs> อยู่กับความอดทนได้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็ย้อนกลับมาที่จะพิจารณาว่ากิเลสนั้นที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นด้วยเหตุใดเกิดขึ้นแล้วมีขบวนการอย่างไรและขบวนการนี้จะพาไปที่ไหนเราทั้งหลายทั้งปวงมาอยู่ในฐานะของการที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งของการที่จะต้องเข่นฆ่ากันไม่ว่าผู้นั้นจะมีกำลังที่เสมอเราต่ำกว่าเราหรือสูงกว่าเราหากเราเป็นผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือเป็นเรื่องของ <coughs> ยศถาบรรดาศักดิ์ก็กลั่นแกล้งรังแกผู้อื่นแม้กระทั่งมีกำลังวังชาก็เป็นผู้เบียดเบียนในที่สุดเราก็จึงกลายเป็นผู้ที่ไม่มีความเมตตาไม่ได้มีความรักผู้รักใคร่ผู้อื่นเราแต่รักแต่ตัวเองก็จึงเป็นผล เป็นหนทางที่จะทำให้เราต้องตกนรกหมกไหม้ขบวนการต่างๆเหล่านี้หากพิจารณาอย่างไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วก็จะเห็นว่าจะพาเราไปสู่ความตกต่ำอย่างเดียวเพราะเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงเป็นคนโหดร้ายทำไมเราถึงจะต้องเข่นฆ่าทำไมเราถึงต้องใช้วาจาทำไมเราถึงต้องทิ่มแทงทำไมเราถึงต้องเป็นผู้แสดงออกแห่งการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่พิจารณาก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีที่มาที่ไปแต่ถ้าเราพิจารณาตามความเป็นจริงเราก็จะเห็นที่มาที่ไปในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้จะต้องเดือดร้อนจะต้องเป็นผู้ <coughs> เสียหาย หากไม่ยับยั้งบัดนี้พระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้รู้แนวทางของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงขบวนการไปสู่ความตกต่ำอันเกิดจากการที่ขาดสติขาดปัญญาเป็นผู้ที่ไม่มีบุญในอดีตเป็นผู้ที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญเพียรเป็นผู้ที่ไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยได้มีปานปงสลดสังเวชก็จึงใช้ชีวิตตามยถากรรมแต่ผู้ที่ได้เคยบำเพ็ญเพียรมา ก็จะได้เป็นผู้ระมัดระวังเป็นผู้มีพลังจิตเป็นพลังสติเป็นพลังแห่งปัญญาที่จะพิจารณาว่าการกระทำในทุกวินาทีของมนุษย์นั้นคือผลงานผลงานก็มีทั้งผลงานที่ที่ดีและก็ผลงานที่เลวก็คือบุญและบาปมนุษย์นั้นถ้าไม่ได้ตั้งสติจริงๆแล้วก็จะกลายเป็นทำบาปไม่ว่าจะทำบาปมากทำบาปน้อยแต่ก็อยู่ในแดนใน <coughs> วงจรแห่งอกุศลแห่งกิเลสแห่งการที่เราจะต้องกลายเป็นผู้สร้างเวรสร้างกรรมหากเขาทั้งหลายได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะต้องเป็นผู้หวนคิดว่าทุกวินาทีก็คือโอกาสที่เราจะทำคุณงามความดีคือโอกาสที่เราจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสติและปัญญาบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหากไม่ได้พิจารณาไม่ได้ไตร่ตรองก็จะเกิดภัยพิบัติในชีวิตของตนเองจะมีแต่ความเดือดร้อนเสียหายมีแต่ความวุ่นวายในจิตใจธรรมะใดๆที่อยากจะให้เกิดความผาสุกให้เกิดความสงบให้เกิดความเจริญให้เกิดปัญญาก็จะเกิดขึ้นไม่ได้จะเป็นแต่ผู้ฟุ้งซ่านจะเป็นแต่ผู้มีแต่ความทุรนทุรายในจิตใจเหมือนไฟที่เผาอยู่ในอกไม่มีวันดับไฟอะไรน้ำอะไรอุปกรณ์ใดๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือใดๆก็ดับไฟที่อยู่ในอกของเราไม่ได้หากเราเคยทำชั่วเราเคยทำบาปเราเคยทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมจะค้างคาอยู่ในจิตใจของเราตลอดไปนี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องระมัดระวังชั่วเพียงครั้งเดียวติดตาติดใจติดเข้าฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกเป็นการปิดประตูพระนิพพานเป็นการปิดประตูเข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์บางครั้งบางคราหมดโอกาสที่จะไปอยู่ใน <coughs> สุคติภูมิไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาบนช่วงสวรรค์หรือเป็นชั้นพรหมหมดโอกาสที่จะได้เข้าถึงธรรมที่ควรจะรู้ที่ควรจะแก้ไขที่ควรจะเปลี่ยนแปลงนี่ก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังอยู่ในฐานะที่ลำบากหากตัดสินใจผิดก็ถือว่าเป็นผู้ที่ตัด <coughs> โอกาสของตัวเองหมดสิ้นไป เหมือนกับภิกษุสงฆ์องค์พระเจ้าเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกได้กล่าวว่าหากได้ทำผิดทำชั่วทำในสิ่งที่ไม่ดีถึงขนาดเป็นผู้ที่จะต้องขาดจากการเป็นพระก็จะถือว่าปิดประตูแห่งการเข้าถึงการพ้นทุกข์นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังไม่ว่าเราจะเป็น บรรดามนุษย์อุบาสกอุบาสิกาฆราวาสหรือจะเป็นภิกษุสงฆ์ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็คือการหลอกหลอนก็คือการยั่วยวนให้เราต้องตัดสินใจผิดหากเราพลาดหากเราเป็นผู้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่มีความสำรวมไม่มีความระมัดระวังสังวรอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราจะต้องพลาดท่าอย่างแน่นอนเพราะบรรดา สถานการณ์ไปปัจจุบันนี้จะมีการสื่อสารมาเราในทุกวินาทีในทุกโอกาสจะมีเรื่องใหม่ๆเรื่องเร็วๆเรื่องที่มีแต่ความวุ่นวายในจิตใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องความโลภเรื่องของความตื่นเต้นสนุกสนานเพลิดเพลินมัวเมาหรือจะเป็นเรื่องของการที่คิดร้ายทำลายคนอื่นนี่ความอยากความทะ <coughs> <coughs> ความอยากรวมกระทั่งถึงความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหมดทั้งสิ้นนี้กำลังหล่อหลอมชีวิตเราทั้งวันทั้งคืนและถ้าเราขาดสติเราเป็นผู้ไม่สามารถใช้สติปัญญาพิจารณารวมกระทั่งถึงบริหารเวลาได้บริหารวิธีการใช้ชีวิตของเราได้ในพฤติกรรมในแต่ละวันเราควรจะแบ่งเวลา ว่าเราควรจะทำอะไรทำในสิ่งนั้นและมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดเราควรจะทำกุศลเท่าไรเราควรจะยุติไม่เปิดโอกาสให้กิเลสเข้ามาทางไหนเราควรจะเป็นผู้ใช้ธรรมะข้อใดในการที่จะกีดกันเราควรที่จะเป็นผู้ <coughs> ยับยั้งชั่งใจมองเห็นปัญหามองเห็นโทษเห็นภัยแห่งการที่จะต้องจะรับกรรมรับวิบากรับปัญหาอุปสรรคอันมากมายหากมนุษย์ทั้งหลายถ้าไม่อยู่บนโลกใบนี้ด้วยการมีสติแล้วก็จะกลายเป็นผู้ประมาทผู้ประมาทนั้นก็จะต้องทำผิดทำพลาดเมื่อทำผิดทำพลาดก็จะเป็นผู้ที่จะต้องได้รับผลแห่งการกระทำของเราเองจะมาโทษจะมาอ้างจะมาเป็นผู้ที่ <coughs> ยกความผิดให้คนอื่นไม่ได้เพราะเราเป็นผู้ตัดสินใจเองเราเป็นผู้พิจารณาเองเราเป็นผู้เห็นเองเราเป็นผู้ลงไม้ลงมือเราเป็นผู้ พูดเป็นผู้ที่ที่จะกระทำทางร่างกายเองดังนั้นมนุษย์จึงไปโทษคนอื่นไม่ได้ไม่ว่าผู้นั้นผู้ใดก็ตามแม้แต่บิดามารดามาชักชวนให้ทำความเลวความชั่วก็ไม่ไปเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าไม่เชื่อบิดามารดาว่าจะต้องมาเป็นกษัตริย์เพราะว่าจะต้องกลายเป็นผู้ครอบครองแผ่นดินพระพุทธเจ้าไม่เชื่อถ้าเป็นถ้าเป็นผู้คอยตามก็จะกลายเป็นผู้ต้องตกนรกหมกไหม้การเป็นกษัตริย์ก็จะต้องไปเข่นฆ่าก็จะต้องไปยื้อแย่งก็จะต้องไปลงโทษผู้คนจะต้องกลายเป็นผู้ที่จะต้องขยายอิทธิพลอาณาจักรออกไปก็จะทำให้ชาวบ้านผู้คนที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวจะต้องเดือดร้อนไปกับเราพระพุทธเจ้าก็จึงไม่เอาพระพุทธเจ้าไม่ยอมที่จะวุ่นวายอยู่กับเรื่องทางโลกด้วยเรื่องวายกับเรื่องของการหวงแหนและการขยะทยานอยากของกิเลสก็จึงกลายเป็นไม่เชื่อแม้แต่เป็นบิดามารดาหากไม่ได้แนะนำในทางที่ถูกต้องในทางที่ดีงามก็จะต้องเป็นผู้ปฏิเสธแม้แต่ภรรยาที่รักมากมายก็จะถือว่าจะพากันไปตายพากันตกต่ำพากันเดือดร้อนก็จึงไม่เชื่อไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นพี่น้องใครใดก็ตามเห็นว่าหากพวกเขาทั้งหลายทั้งปวงยังหว่านล้อมให้เราต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องคุกคีจะต้องอยู่ในการใช้ชีวิตแบบปุถุชนเราก็จะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมาพลัดพรากมาผิดหวังนี่ก็แปลว่าพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้เป็นผู้ที่จะให้ผู้อื่นมีอิทธิพล ไม่ให้ผู้อื่นนั้นจะมีอำนาจเพราะในการมาเกิดครั้งหนึ่งนั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เราจะต้องรับผิดชอบชีวิตของเราเองไม่ฉะนั้นเราจะต้องเกิดอีกไม่จบไม่สิ้นนี่เป็นเรื่องของการหลุดพ้นแต่บรรดาพวกเราทั้งหลายเรื่องของความเลวเรื่องของความชั่วเรื่องของความเป็นคนพาลนี้ที่เราต้องเกี่ยวข้องกับคนทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นใครใดๆก็ตามหากเป็นผู้แนะนำหากเป็นผู้ชี้นำหากเป็นผู้หว่านล้อมหากเป็นผู้ขอร้องให้เราจะต้องทำผิดทำชั่วทำบาปกลายเป็นผู้ที่ไม่เอาบุญกุศลไม่เป็นผู้ที่ไหว้พระสวดมนต์ไม่เป็นผู้บำเพ็ญเพียรไม่เป็นผู้ที่ภาวนาเพื่อจะหาทางพ้นทุกข์เราก็ถือว่าบุคคลประเภททั้ง ทั้งหลายที่เราเกี่ยวข้องนั้นไม่มีประโยชน์ไม่ได้มีอะไรที่เราควรจะต้องใส่ใจสนใจไม่มีอะไรที่จะต้องเกรงใจไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามหากมาขัดขวางและจะแนะนำเราไปในทางที่ตกต่ำเสียหายเราจะต้องเป็นผู้ปฏิเสธยืนยันว่าเรานั้นจะต้องรับผิดชอบชีวิตเราเองหลังความตายไม่มีใครมาช่วยเราดังนั้นไปฟังเขาไปเชื่อเขาไปคอยตามเขาเช่นเขาบอกว่าไม่ต้องมาวัดมาวาไม่ต้องไหว้พระสวดมนต์ไม่ต้องประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ต้องทำทานไม่ต้องศึกษาแล้วเรียนในทางธรรมไปใช้ชีวิตทางโลกก็ถือว่าคนพวกนี้เป็นคนพาลเป็นคนมืดบอดเป็นคนที่จะพาเราไปตกต่ำจะพาเราไปเดือดร้อนเสียหายและเขาก็ช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้ดังนั้นเราจึงต้องเป็นผู้เตือนตัวเตือนตนไว้เสมอว่าเรามาเกิดไม่ได้เปิดเพื่อใครเราเกิดเพื่อพ้นทุกข์เราเกิดที่จะยุติความเดือดร้อนที่จะตามมาทุกภพทุกชาตินี่คือสิ่งที่เราจะต้องมีความหนักแน่นจะได้เป็นผู้ไม่ประมาทจะได้เป็นผู้ตั้งหลักด้วยใจที่เป็นอุเบกขาไม่ใช่เราไปรังเกียจเขาเขาไม่ทำก็เรื่องของเขาไม่ไปว่าไม่ไปกล่าวแต่ถ้าเขาจะให้เราไปทำในสิ่งที่ชั่วสิ่งที่ร้ายสิ่งที่เป็นอัปมงคลรวมกระทั่งถึงเป็นการ เผลอไผลเป็นการสนุกสนานเพลิดเพลินเป็นความเดือดร้อนเป็นความมัวเมาเราก็ถือว่าเขาเป็นคนไม่ได้คู่ควรไม่ได้อยู่ในฐานะเดียวกันกับเราเราก็จะต้องปล่อยเขาไปตามยถากรรมเราก็ต้องหันหน้าเดินทางไปสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์เพราะโลกใบนี้เป็นเวทีอันยิ่งใหญ่และเป็นโอกาสสำคัญใครก็ตามทำลายโอกาสก็จะถือว่าทำลายตัวเองจะต้องกลับไปตกนรกหมกไหมจะต้องกลับไปเวียนว่ายไม่เกิดไม่จบไม่สิ้นและในที่สุดไม่มีใครจะยื่นมือมาช่วยเราได้เราจะต้องทนทุกข์ทรมาน แสนสาหัสกว่าจะได้เจอพระพุทธศาสนากว่าจะได้เจอพระธรรมคำสั่งสอนกว่าจะได้มีพระรัตนตรัยเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องลำบากนี่ขนาดได้เจอก็ยังไม่เห็นประโยชน์ยังไม่เห็นความสำคัญหากไม่เจอก็ยิ่งกล้าทำชั่วทำบาปชนิดที่เรียกว่าไม่เกรงใจใครเลยนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนี่ก็อยู่ใต้อำนาจแห่งมารแห่งปีศาจแห่งกิเลสแห่งบรรดาผู้คนทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่เป็นผู้ที่จะ บีบคั้นให้เราต้องอยู่ในฐานะตกต่ำเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้จักพิจารณากิเลสของตนเองก็จะได้รู้ว่าที่มาที่ไป จะได้รู้ว่าเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะต้องทำลายความโลภความโกรธความหลงให้หมดสิ้นมิฉะนั้นความทะยานอยากเมื่อเกิดขึ้นในจิตใจใครแล้วจะดับยากเหมือนไฟที่เมื่อลุกแล้วได้เจอเชื้อเพลิงอันดีแล้วกว่าจะดับได้ก็หมดโอกาสเนอะจะกลายเป็นคนเสียหายเสียใจในที่สุดในบรรดาผู้คนที่ได้ประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นผู้ที่มีพลังจิตเป็นผู้มีพลังสติพลังปัญญาก็จะต้องนำพลังทั้งหลายทั้งปวงนั้นมาตัดสินมาเป็นผู้พิพากษามาเป็นข้อกำหนดในการดำเนินชีวิตเพื่อให้ถูกต้องถูกทางเพื่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดอานิสงส์ผลบุญที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมได้ถวายทานได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดในชีวิตหนึ่งของบรรดามนุษย์เพราะมนุษย์นั้นไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนี้อย่างแน่นอนไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าถึงธรรมไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในบรรยากาศของการสร้างบุญสร้างกุศลตลอดเวลาจะมีแต่เรื่องของอกุศลก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่และจะเป็นอานิสงส์ทำให้เราพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุมงคลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางโลกหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปจงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ